สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ระเบิดกลางกรุงจะผ่านไปหลายวันแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าภาพสะเทือนใจนี้เนี่ยมันก็ติดอยู่ในความรู้สึกของพวกเราหลายคน รวมทั้งแป๋วเองด้วย มันคงเป็นแผลที่บาดลึกลงไปในจิตใจสำหรับเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย แล้วก็ญาติพี่น้องของเขา รวมทั้งผู้ที่รอดตายหวุดหวิดแล้วก็คนไทยทุกคนค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดผวาและหวั่นวิตกให้คนไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องใช้ชีวิตหรือสัญจรไปมาบริเวณจุดเกิดเหตุที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น ขณะที่บางคนก็ถึงกับหลีกเลี่ยงที่จะไปบริเวณนั้นกันเลย อย่างคุณแม่ลูกอ่อนซาร่าคาซิงกินีที่อุ้มลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์หนีตายหวุดหวิดในวันเกิดเหตุ เพราะอยู่ห่างจากจุดระเบิดในระยะเพียง10 กว่าคันรถเท่านั้น ก็บอกว่าปกติแล้วเธอมักจะพาน้องแม็กซ์เวลล์ไปทำกิจกรรมต่างๆระแวกนั้นเป็นประจำ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าขยาดและคงจะไม่ไปแถวนั้นพักใหญ่เพราะยังหลอนกับเหตุระทึกอยู่ เช่นเดียวกับสาวออมสุชาที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุก็เล่าว่า วันนั้นรถติดมาก เธอและเพื่อนจึงตัดสินใจจอดรถไว้แล้วเดินขึ้นสะพานเชื่อมสถานีรถไฟฟ้า หรือสกายวอล์กเพื่อเดินไปยังห้างพารากอน แล้วก็ได้ยินเสียงดังบึ้ม พอมาภายหลังก็พบว่าเกิดเหตุระเบิดมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้งไปพักใหญ่ที่รอดมาได้
ตกใจมากเพราะเราก็อยู่ในที่ที่มันใกล้มากเลยอะเนาะทุ่มหนึ่งพอดีเลยอยู่ตรงนั้น อยากให้แบบไม่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น แต่ว่า คือถ้ามองข้อดีในข้อเสียมันก็เห็นอะไรบางอย่างว่าคือคนไทยรักกันมากเลยเนาะทุกคนเข้มแข็งมากที่จะแบบช่วยกันจับมือกัน
และแม้ร้านทำเล็บของพิธีกรร่างอวบหนูแหม่มสุริวิภาจะไม่ได้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเพราะอยู่ไม่ไกลกันนัก วันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุลูกค้าจึงลดลงชนิดครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เจ้าตัวห่วงยิ่งกว่าก็คือสวัสดิภาพของพนักงานทุกคน
ทันทีเลยค่ะ ก็บอกว่าอ้าวใครเลิกทุ่มนึงไปถึงไหนแล้วให้ถึงบ้านไลน์บอกด้วยล็อตที่2จะต้องเลิก3 ทุ่มทุกคนรอฟังก่อนนะว่าเขาเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จแล้วหรือยังใครออกเส้นอื่นได้ให้ออกใครที่ต้องผ่านเส้นนั้นเนี่ยก็ให้ดูว่าไปแบบระมัดระวังยังไงอะไรเงี้ยต้องโทรบอกเลยค่ะอย่างวันนี้เดี๋ยวจะต้องเข้าไปดูว่าทุกคนกำลังใจดีไหม
ด้านคุณแม่ลูกหนึ่งเป้ยปานวาดที่จูงน้องโปรดลูกชายออกอีเวนท์ที่โรงแรมเซนต์รีจิสซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไม่กี่ร้อยเมตร ก็เผยว่าวันนี้ก่อนออกจากบ้านสามีซักไซ้ละเอียดยิบว่าจัดงานอย่างรัดกุมปลอดภัยเพียงพอหรือไม่
ก็ถามตลอดเวลางานเป็นยังไง คุยกับทาง พี่ที่ติดต่องานเรา ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าจัดอยู่ในโรงแรมค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่แล้วเราก็บอกสามีไป
ฟากผู้จัดงานอีเวนต์มือดีก้องปิยะก็ยอมรับว่าเหตุบอมกลางกรุงส่งผลกระทบต่อธุรกิจจัดงานอีเวนต์ทันที โดยหลายงานต้องยกเลิกหรือเลื่อนออกไปก่อน ส่วนงานที่จัดในจุดเสี่ยงหรือสถานที่เปิดก็ต้องเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น
เราก็ต้องช่วยดูแลลูกค้าว่าเวลาที่จัดงานอะไรที่เป็นความปลอดภัยอันนี้ดูแลแล้วมันทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นอันไหนคือทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจมากขึ้นเราต้องสู้เราต้องมีความเข้มแข็งเราต้องมั่นใจแล้วก็ต้องมั่นคงแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันดูแล นะคะ อย่ามัวแต่ท้อแท้หรือหวาดระแวงแต่เราช่วยกันดูแลเฝ้าระวังช่วยกันเพราะเราคนไทยเหมือนกัน
แป๋วขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สูญเสียทุกคน ให้เข้มแข็งและผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ไปให้ได้นะคะ Stronger Together ค่ะ